ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะวันนี้
อุ้ยสดมากเลยเนาะเบน
โอ
หวานไหมพ่อ
้
โลเท่าไหร่พี่เอาแม่พี่ 40
วันนี้ มา ไม่มีเห็ดนะคะแต่มีเงาะนะคะ
โอ้โล 40เดี๋ยวเฮ้ยเพราะว่ามันสดจากสวน
มะม่วงโลละ 20 อาชิมแล้วแม่ ชิมเลย
มะม่วงมาเฮยเศร้าเดี๋ยวเฮ้ยมะม่วงมะม่วง
อันนี้เขาเมาแล้วนี่
มีเงาะนะคะ วันนี้ไม่มีเห็ดละโงกนะคะ
มะม่วง
แต่มี
ชิมชิมชิม
ครับแม่ค้าใจดี
นี
ครับ
เอามา
ใจ
่
ให้ชิมด้วยต่างหาก
ดีจังเลยแม่ค้าก็ให้ชิมเป็น
ใครจะอุดหนุน
ค้าก็ให้
โจม
ก็เชิญ
ชิม
เป็นโจมด้วยมาถึง เป็นโจม
โอ้ย
เคยมาอุดหนุนเยอะเป็นตะกอนกับสวน
ชิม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 
พูดความโบราณเป็นโจมนั่นแหละเป็นโจม
ชิมลองดูนะคะ FC นี่นะคะ
นี่มันโบราณ
เขาก็ให้แม่ค้าใจดีนะคะ
ห้าพันเนี่ย
พอซื้อมันสดดีเขาเอิ้นว่า
ให้ ชิมเงาะนะคะอ๋อ
ผลไม้อะไรนะเขาเรียกอ่ะ ที่เขาเรียกกันอ่ะ
ไปไหน
อันนี้นะ
งอโรงเรียน
นี่นะคะ
ไม่แต่ไม่มีสารอะไรนะเขาเอิ้นว่าจังใดขอคอยก็ลืมละ
รถปลอดสารพิษ
มักอันบ้านเฮานะบ่
ปลอดสารพิษนะแต่เขามีคำเว้า
ออร์แกนิก
โอ้
ผลไม้ออร์แกนิก
นึกว่าเป็นบักทีพ่วน
ออร์แกนิก
เออ
<laughs> ออร์แกนิก
เขาใช้เฉพาะผักนะมั้งออร์แกนิก
คนยิ่งรู้จัก
ออร์แกนิกแล้ว
แมนบอใช้เฉพาะผักพ่อบอก
นี่นะคะ
มันสดมาก
เราก็มาชิมเงาะ
สดมากกินเลย
ผลไม้ก็ปลอดสารพิษเขา
ปลอดสารพิษ
โอ้กระติบข่าวกับมี่ด้วยนี่อ้าคักแต่ไม้ไล่บ่นี่นะ
นี่ค่ะพ่อเป่าก็พามา
ไม่ไหลแล้ว
อุ้ยนักแต่เฮ้ย
ผลไม้จุลินทรีย์
นักเฮ้ยพี่มากเลย
แวะซื้อโอ้ย สับปะรดก็หอมหอม
ทำจากไม้ไล่นะนี่
สับปะรด
มีขายคู่มือป่ะ
หอม สับปะรดบักนัดเห่านี่แหล้วมันหอม
200 200 สองอันนี้ 250
อาจจะซื้อ FC เห็นแล้วตอนเย็น
นี่นะคะ
หมดนะครับ
หมดไม่เหลือทุกวันไม่เหลือ
เออ
มาเด้อ
เมิดเมื่อวานนี้ก็เมิด
เกลี้ยงเกลี้ยงเมื่อวานนี้ก็เห็นเนาะเราไม่ได้ซื้อ
เพราะว่าใหม่ๆสดๆจากสวน
เพราะว่าเก็บ
มีเงาะนะคะ มีเงาะเมื่อวานนี้
สดๆเก็บสดคู่มือเห็นไหม
เราก็แวะซื้อเห็ดข้างทางเนาะ
นั้นคือหมูเก็บสดคือหมูเดี๋ยวไปเบิ่งดูเข่งเราก่อน
วันนี้มีเงาะ
เองจ้ะ
ผลไม้จุลินทรีย์
มีเงาะ มีเงาะ
คือไปขายอันมุกดาหารบ่เฮ้ยซุมเจ้าฮะคือไปขาย
ใครใคร
ซื้อไปขายค่ะแม่
มุกดาหารบ่ ไปเป็นแม่ค้าหน้าศาลมุกดาหาร
ลูกใหญ่แซ่บเด้อ
โอ้ งาม
พ่อเป่าก็สนใจ กระติบข้าวแล้ว
มะม่วงแกก็ปลูกเองเนาะ
จ่าย
นี่นะคะ
ไอ้สวนแก
อันนี้พันธุ์อะไรเนาะ
อะไรหมดหน้าแล้ว
มะม่วงนะคะ FC
โอ้นี่มะม่วงงาม
คงจะเป็นโอ้สี
โอ้มะม่วงก็งามอีดีเนาะนี่เขาเรียกมะม่วงอะไรคะนี่
มหาชนก
รัชนกบ่
ถุงละโลบ่เจ้าเฮ็ดน่ะ
โอ้
แล้วก็จะซื้อมาฝาก
โอ้
ลุงละโล
ลูกสาวหลา เฮ้ยเนี่ยอาจจะเอาอันนี้ถุงนึง ไปฝากลูกสาวหลาม้วน
โอ้โห
นี่แม่พีก็เอา 1 โล
นี่นะคะ
โลเท่าไหร่คะ
เต็ม
40 บาท
นี่นะคะเงาะ
ไม่ใช่ มะม่วง
อันข้าวบาทถุงละเศร้านี่เนี่ยถุงละเศร้า
โอ้ ไอเบนสนใจนี่เราเอ็ดถุงอยู่ได้เบนนี่ถุงละ 20
โลละ
ทำเป็น
20
บาท
ถุง
แม่เบนน่ะ
ถุง
ทำเป็นถุง
สนใจสับปะรดบ่
ละโล ถุงละโล
ไม่เดี๋ยวแวะเอาที่พลสว่างก็ได้
บ่แม่นโลเป๊ะโลใหญ่อะก็สิกลายไปอีกนึง
โอ้ เยอะมากเลยนะคะ
คนจะกลายไปอยู่
จะซื้อไปฝากหมูอ้วนนี่
เอาไปแล้วนะคะ
ไปไว้ดีๆนะ
ฝากหมูอ้วนฝากหมู
ก็
เอาไปผัดหมูว่าอ้วนได้กินนะ
อ้วน
เก็บใส่กระเป๋า
ไม่กะสิเอาไว้แต่รถพี่แล้ว
นี่นะคะแม่พีก็แวะ
เออยาลงถ้าลงแล้วมันมด
ซื้อ แม่นั่นแหล้วบ่ต้องเอาลง
โอ้ยมันบ่คู่กันถ้าสิเอาลงน่ะ
เอาแม่เพื่อนงาม ถ้ามันจะเต็มนะคะ
เพราะว่าบ่ได้ซื้อหลายเนาะ
เอา
ซื้อหลายก็บ่ได้แล้วเนาะ
เลือกเอาหน่วยละ200 บาท เพราะว่ามันกระติบข้าวมาได้
นี่นะคะโอ้
อันนี้สารเองเหรอเจ้าสารเองเหรอบ่
ได้
นี่นะคะ
คะนี่
โอ้ของไอ้เปิ้ล
FC
อื
ของไอ้เปิ้ล
อุ้ย
ม
ของพี่ชาย
เหมือนโบราณนะคะ FC นี่
เอาจิ๊บทำหายาใหญ่หลายเนาะ
ค่อยค่อยสารบ่เป็น
เหมือนโบราณนะคะ
ก็จิ๊บใหญ่แล้วก็มีละเด้อเฮ้ย
โอ้นี่นะคะแล้วก็มีนะคะ
นี่ได้มันจะสูงยาวคนนี้เปล่าโดนเนาะ
เหมือนอะไรเนาะ
ของเรานะมีแต่ยังมี
นี่นะคะ
ตรงเตี้ย
ร้านก็มีแบบนี้เนาะโอ้ยสวยๆ
โอ้โหสวยๆอันนี้ตืมมี50 ก็ได้อันนี้
อัน ครอบอันนี้ของเราก็ใส่ไว้ของผู้อื่นเขาจะใส่ ยางอันนั้นน่ะเนาะ
อ๋อคนใส่หวายบอก
เออหวายเลย
แวะนะคะ แวะตลาดข้างทางนะคะ มีเงาะนะคะ ของชาวบ้านนะคะ
แรก
ปลูกเองนะคะ เงาะสวนนะคะปลูกเองนะคะ
ซื้อไว้โลดเนาะ
มันเมิดบ้าจะมาค่ำ
เอาโลดเดียว
มันเบิดใจ
โลดเดียวเอามาฝากสาวเขามีอันโทษนี่พวกมันก็ได้ขาย
อ๋อ
พอเลยด้วย
นี่นะคะ เป็นร้านนะคะ ของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านของเราปลูกเองนะคะ
ได้แบงค์ร้อยอยู่โอ้มันไม่ได้แบงค์ร้อยเหรอคอยกะ มันไม่ได้40เดียวว่ะ ได้เท่าแหละอยู่บ่ซะ
นี่เลยเละให้มันได้อยู่ละมา40 50เถอะ
หากก็หาก
เดี๋
อันนั้นหากก็มาจะกิฟมาก็อ้อมขาย
ยวหาดูก่อน หาดูก่อน
นี่สีเข้มแล้วเรื่องใหญ่ก็ดีซ้ำกัน
อ่ะ ได้อยู่บ่ไม่ได้ก็ได้40
โอเคเดี๋ยวค่อยแลกให้ได้ไหม
นี่นะคะ
เอาอันนี้แหละ
แม่พีก็ซื้อเงาะนะคะ ซื้อเงาะซื้อทุ
คนเหมาไว้คนจองไว้
พอเปล่าอะไรก็ทิพข้าวได้พี่น้องเลย
ป้าเอากระติบบ่
ซื้อกระติบข้าว
คนเห็นเลยที่เรียกกง
ติบข้าวก็ สวยๆ
ถ้าเวแล้วไม่เอาอันหนึงก็ต้องเอาอันหนึงว่ะ
ใช่ โอ
เอาเงินอ้ยู่กระเป๋าคุณ
เงาะก็นะคะนี่
เพื่อนก็มาหมดเลย
โอ้ลูกก้าหรือเจ้าน่ะ
มะพร้าวก็มีนะคะ
ว้าจะอ่อนแต่ค่อยยังไม่ได้กล้า
โอ้ มะพร้าวก็มี
มะพร้าวแล้วทำไมลูกโตเธอเบนนี่
เฮ็ดข้าวต้ม
เอาแม่โน่ 15 บาทกล้านะคะทุกคน
มะพร้าวอย่าง โล 15บาทจ้านี่น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยห้ามบ่แวะดำหน้าบ่เฮ้ย
หน่วย 15 บาทฮะ
แวะดำหน้าแวะดำหน้าก็สิได้กินเงาะ
กล้าเฮ้ยคือไซส์ก็ดำ
นี่เนี้ยของยายนี่
บ่ หวาน
คุณน่ะ
ลงมา
ไปแวะดำหน้าซอยเพิ่นบ่
จังหวะ
ไปดำหน้าก็ไปได้แล้วเนาะลงขี้ตมแล้วก็ไปแล้ว
อาชุดกี่ตรงไปบ่
<laughs>
ดำมันเนาะเขากล้าเขาพอดำเลยเนาะอ้าวเห็นหลอดไฟทำไมมางามใช่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่นก็เป็นฮะ โอ
ใช่แล้ว
นี่หล้อดไฟเราหันทำจาก
เออ
เออเนาะ
ไม้ไผ่นะเนี่ย
คอยนะนึกว่าอันเป็นอันเคาะก็ล่อบ้านเฮา
ว้า
บอกก็ล่อ
ป้อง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 
อันนั้นก็
บ่เฮ้ย
โคมไฟได้ขนาดนี้ป
โอ
โอ้
านงาม้แท่นั้น
ยอันนี้ก็โคม
เอาเฮ้ยเราน่ะ
ประเทศขายบ่จ้า
ไฟ
เฮ้ยนี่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 
โคมไฟโคมไฟนะคะ
จักมันเห็น
โอ้นี่ค่ะ
นึกว่าเป็นอะไร
ซื้อมัน หลาน
โอ้
มันเฮ็ด
เขาทำแบบเนาะ
เอาหลานเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยแสดงว่าเขาอันที่คือไว้คนเนาะ
โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
อันนี้ทำจากกระบอกไม้ไผ่นะคะที่พวก
ก็เฮ็ดขาย มาจากบ้านกันนี่เจ้ามัน้เฮ็ดเป็นเฮ็ด
โอ
เขาทำเป็นเนาะ
อยู่ เฮ็ดอยู่บ่
ก็ฝีมือนะคะ
ถามมึงคอนเดอร์
โอ
แบบไหนนะพอ
จะคน้ซื้ออันนั้นเอามาไว้อยู่อันบ้าน
ไม่งามเถอะเฮ้ย
เอามาไว้อยู่ไรผู้หลวงบอก
ประดับร้านนะคะเป็นของชาวบ้านประดิษฐ์เองนะคะ
เออทำได้
นี่นะคะ เป็นโคมไฟนะคะ หลอดไฟจะอยู่ข้างในนะคะ
งามเนาะ
มีแต่ละสีนั่ง
ไม้ด้วย
โอ้หลอดไฟก็จะอยู่
รถ
อ๋อสีแดงโอ้ย
ข้างในนะคะ ป๊า
ทันสมัยแท้เนาะ
ดเนาะทันสมัยอีหลี
เด็กมันเป็นเด็กนักเรียนหมดจ้ะโอ้โห
แสดงว่า
โอ
มีฝีมือ้นะเนี่ย
เขาเป็น โอ้เป็นคนที่มีฝีมือ
เพิ่งเห็นแม่ทินนึกว่ากะโลเพิ่นบอกว่านี่
แม่นนั่นแหล้วข้อยก็ว่าเขาเคาะก็ล่อแล้วเนาะสมัย
ฮัลโหล ใช่
กะโลจะซะ
โอ้
ปอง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 อยู่แล้วมันเป็นโคมไฟนะคะ
เฮานี่เอ็ดมีเป็นได้เดี๋ยวมาไผ่เฮาบอกแพ้นะเขาเอ็ดมีเป็นบ่
เขาทำไม่เป็นอ๋อทำจากไม้ไผ่ด้วยนะคะนี่
เขาคนมีความ
กระบอก
มีไอ
สามารถ
ไม้ไผ่
เดียดี
จดเบอร์
นะคะ
มาก
โทรไว้แม่ถ้ามีก็โทรบอก
อันนี้ก็หลานบอกนี่ก็หลานบอกอ้าวพ่อปออยากได้แล้วนะติดต่อ
เนี่ย จดเบอร์โทรไว้เลย
แล้วมันดูเอากัน
เบอร์โทรเบอร์โทร
เดินทาง อันกระเท่าค่อยไปที่เลย
โอ้นะคะ
เรา ไปเอามา
โอ
ต้อนนี้พ่อปอถึงกับขอ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเรา
เบอร์โทรแล้วนะ
ภูมิปัญญาแล้วก็มีนะคะกระติบข้าวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราค่อย โทรมาถามเพื่อน
ก็นั่นแหละถ้ามันมีก็จะมาเอาไปบ้านบ้านไร่ภูหลวงพ่อก็อยากได้มันงาม
งามจริงๆเนาะ
จะเอาขึ้นไว้บ้านนอกดาว
พอดีว่าซื้อแต่เหิง ตั้งแต่
นี่นะคะ
อยากซื้ออยู่ว่าละ
โอ้ได้3 ปีแล้วว่างั้นเถอะถ้าฝนไม่สาดมันก็ยังงามเนาะทำจากกิ่งไม้ด้วยนั่นน่ะนะ
วิวสวยๆงามๆ
โอ
เนี่ย
้
นี่นะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะแวะ ก่อนนะคะเดินทางเข้า
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
มุกดาหาร
สวยงามนะคะเรามาอยู่ที่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เรานะคะก็แวะชมนะคะ
โอ้
หรือว่าเป็น
ร้านข้างทางเนาะ
แม่พีชวนไปดำนา
มีสวนเงาะนะคะชาวบ้านเขาปลูกเองนะคะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ถึงคลิปละกรรมว่าจนน้ำมันแตกใส่มือแล้วนี่
<laughs> เออนี่นะคะเงาะสวนนะคะชาวบ้านปลูกเองนะคะ ก็สวยๆงามๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้สวยๆเนาะ
เออแสบได้
วิวก็สวยๆนะคะ
ทำไป
ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
โอ้ยนี่ลงก็ได้เนาะแตก โอ้
สวัสดีค่ะ